การกลับมาของ Titan Cameraman และ Titan Plungerman นั้นจะมีโอกาสมากแค่ไหน ในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Skibidi Toilet ทุกๆคนนะครับ แน่นอนว่าใน episode ที่ เจ็ดสิบหก เนี่ย เราได้รู้เกี่ยวกับความลับอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แล้วนะครับที่เราเนี่ยวิเคราะห์ไปเกี่ยวกับความลับของพวก Astro และในคลิปนี้นะครับเราจะกลับมาพูดคุยถึงข้อมูลหลายๆอย่างนะครับรายละเอียดหลายๆอย่างเกี่ยวกับฝ่าย The Alliance กันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของ Titan Cameraman ที่เราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนและเขาเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไง และที่สำคัญเลยนะครับตัวละครอย่าง Plunger Man หรือว่า Black Cameraman เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาด้วยหรือไม่ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กัน ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยสำหรับกำลังใจในการกดไลค์และยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับที่กดติดตามเข้ามาเป็นสมาชิกของช่อง BosChoo ด้วย แน่นอนครับว่าคลิปทุกคลิปต่อจากนี้เนี่ยเราจะเปิดให้ผู้ติดตามที่กดติดตามเป็นสมาชิกของช่อง BosChoo ได้รับชมก่อน ก่อนที่ใครก็ตามที่ไม่ใช่สมาชิกช่องจะได้ดูในเวลาต่อมายังไงถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดคลิปจากช่อง BosChoo และอยากเป็นคนแรกๆที่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยละกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ถึงโชคชะตาของ Titan Cameraman กันก่อนเลยละกันนะครับ แน่นอนครับว่าภาพสุดท้ายที่เราเห็น Titan Cameraman เนี่ย เขานั้นหายไปในกลุ่มควันสีดำไม่รู้จริงๆเลยนะครับว่าหายไปยังไง สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวนะครับก็คือแค่เดาเท่านั้นว่าคุณบูมนั้นอยากให้เขาเนี่ยมีจุดจบแบบไหน หรือไปอยู่ตรงไหนกันแน่ เขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม แน่นอนครับว่าคำถามนี้เนี่ยยังคงเป็นปริศนาที่ทุกคนสงสัยกันอยู่สำหรับผมแล้วนะครับจริงๆแล้ว Titan Cameraman เนี่ยอาจจะยังมีชีวิตและกำลังติดต่อกับไททันตัวอื่นๆอยู่ก็เป็นได้ แต่มันคงจะดีนะครับและเราก็คงจะวิเคราะห์ได้สักหน่อย ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยได้เห็นท่าทางของไททันทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Titan Speakerman หรือว่า Titan ที วี Man ว่ามีอาการเศร้าบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาหายเศร้ากันแล้ว ซึ่งถ้าพวกเขาหายเศร้ากันแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของ Titan Cameraman เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกตรงๆนะครับว่าตั้งแต่ episode ที่ เจ็ดสิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นไททันตัวไหนเลยสักตัวหนึ่ง นั่นก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆ จากท่าทีของไททันได้เลยสักตัวเดียว แต่ประเด็นที่เราจะสูญเสียไททันไปนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับเราก็คงเตรียมใจมาในระดับหนึ่งแล้วแหละ ตั้งแต่ที่คุณบูมเนี่ยมีการ spoil ตั้งคำถามนะครับว่าฉันจะรอดหรือไม่หรือ Will I survive ในรูปภาพ spoil ที่ประกอบไปด้วยไททันทั้ง สาม ตัวนะครับรวมถึงรูปภาพของ G-Man ด้วย สุดท้ายแล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ มีโอกาสแค่ไหนที่ Titan Cameraman จะถูกจับไปเป็นตัวประกันของฝ่าย Astro Toilet หรือถูกจับไปทดลองและขโมยเทคโนโลยีของฝ่าย Cameraman ย้อนกลับไปที่ประเด็นที่เราเนี่ยไม่ได้เจอ Titan ที วี Man แล้วก็ Titan Speakerman มาสักพักหนึ่งแล้วละกันนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยดูจะเป็นเหมือนลางดี หรือว่าข้อดีด้วยซ้ำนะครับที่เราเนี่ยจะได้เจอกับไททันทั้งสองในเวอร์ชั่นที่น่าจะได้รับการอัปเกรดมาสู้กับพวก Astro Toilet และพร้อมที่จะแก้แค้นให้กับเพื่อนรักของเขาในกรณีที่ Titan Cameraman เนี่ย โดนจับไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแถมนอกเหนือจาก Titan Speaker Man และ Titan ที วี Man เนี่ยอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่หายไปพร้อมๆกันเลยก็คือ G-Man ซึ่งก็รวมถึง G-Squad ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง G-Man ก่อนละกันนะครับคือ G-Man เนี่ยประเด็นของเขาน่าสนใจตรงที่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ G-Man น่าจะกำลังวางแผนที่จะประกอบร่างตัวเองให้กลายเป็น G Titan อยู่แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะทำตามแผนของเขานะครับกองกำลังของ The Alliance เนี่ยก็ตามล่าเขาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับแผนที่เขาวางไว้เนี่ยก็ดูจะสะดุดอยู่ตลอดเวลาแต่ในตอนนี้นะครับฝ่าย The Alliance นั้นเหมือนจะกำลังมีปัญหาจากการที่พวก Astro เนี่ยบุกเข้าทำลายเมืองและโจมตีพวกเขาอยู่และนั่นก็รวมถึงไททันที่เหลือทั้งสองตัวด้วยนะครับที่ไม่สามารถโฟกัสที่จะตามล่า G-Man ได้เลยในตอนนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีโอกาสนะที่ G-Man นั้นจะได้สานต่อแผนของตัวเองก็คือการรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆที่จะเอาไปประกอบร่างเป็น G Titan ซึ่งเหล่า G Squad นะครับก็เหมือนกับว่าจะหายไปพร้อมกับ G-Man เช่นเดียวกันดังนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะทำให้ G Titan นั้นมีตัวตนสำเร็จก็เป็นได้สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดว่าเมื่อ G Titan มีตัวตนจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเลือกทางไหนก่อนระหว่างหันมาสู้กับ The Alliance หรือหันไปสู้กับพวก Astro ลองทิ้งทฤษฎีเจ๋งๆของเพื่อนๆเนี่ยเอาไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าในตอนนี้นะครับ G Titan และ G Squad น่าจะปรากฏตัวมาเพื่อช่วยเหลือ The Alliance ใน episode มากกว่าเพราะถ้าหากวิเคราะห์จากฉากที่ Astro Toilet นะครับบุกเข้ามาโจมตี The Alliance แล้วเนี่ยตัวละครที่เก่งที่สุดในขณะนี้อย่าง Titan ที วี Man ที่ใช้การโจมตีที่โกงที่สุดในขณะนี้อย่างแสงสีแดงแล้วก็ดูเหมือนจะไม่สามารถทำอะไรพวก Astro ได้เลยนะครับผมเลยคิดว่ายังไงซะในตอนนี้เนี่ย The Alliance นั้นน่าจะไม่สามารถสู้กับพวก Astro Toilet ได้อย่างแน่นอนและกุญแจแห่งชัยชนะของพวกเขานั้นนะครับสำหรับผมแล้วก็น่าจะเป็น G Titan นี่แหละ กลับมาที่ประเด็นของ Titan Cameraman อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเขาเนี่ยตายหรือไม่ซึ่งโดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมคิดว่าการที่เราไม่เห็นตัวละครไหนสักตัวหนึ่งตายต่อหน้าจริงๆสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet แล้วเนี่ยตัวละครตัวนั้นนะครับยังไม่ตายอย่างแน่นอนดังนั้นนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมที่ผมคิดไว้ในใจเนี่ยตัวละครอย่าง Titan Cameraman นั้นน่าจะยังไม่ตายแต่น่าจะกลับมาปรากฏตัวให้เราเห็นก่อน episode ที่ แปดสิบ อย่างแน่นอนอย่างแย่ที่สุดนะครับตัวละครอย่าง Titan Cameraman เนี่ยก็แค่กลายไปเป็นพวกของ Astro Toilet สักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาสู่อ้อมอกของฝ่าย The Alliance อีกรายละเอียดสุดท้ายนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะเอามาพูดกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังมากๆเลยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode ที่ เจ็ดสิบหก part ที่หนึ่งนั่นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นจุดๆหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติหรืออาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติอยู่แล้วนั่นก็คือใน episode ที่ เจ็ดสิบหกนะครับในซีนต่างๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นสายฟ้า ปรากฏอยู่บริเวณก้อนเมฆหลายๆ ครั้งนะครับซึ่งสายฟ้าเหล่านั้นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้นะครับหรือใครๆเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติก็ได้ที่เกิดสายฟ้าขึ้นในขณะที่มีเมฆมากหรือว่าฝนตกแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับในการทำแอนิเมชันเนี่ยสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมชาติที่อาจจะบังเอิญเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นดังนั้นนะครับสายฟ้านี้ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่คุณบูมจะใส่มาให้มันดูน่ากลัวเฉยๆแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันน่าจะสามารถบ่งบอกอะไรเราได้สักอย่างหนึ่งและเมื่อนึกถึงสายฟ้าแบบนี้นะครับตัวละครที่เคยสร้างสายฟ้าแบบนี้ให้เราเห็นเนี่ยก็คงจะมีอยู่ไม่กี่ตัวตัวแรกนะครับก็คือกริด skibidi toilet ซึ่งถูกกำจัดไปแล้วใน episode ที่ ห้าสิบสี่ และสิ่งที่เหลืออยู่นะครับก็คือโถส้วมของเขาที่ถูกใช้โดย Plunger Man หรือว่า Black Camera Man นั่นเองในช่วงที่เขานั้นนะครับได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วของเขาเนี่ยจะมีสายฟ้าสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินอยู่ที่ด้านหลังเสมอซึ่งสายฟ้านี้นะครับอาจจะเป็นคำใบ้บอกถึงการกลับมาของตัวละครอย่าง Black Camera Man หรือว่า Plunger Man ก็เป็นได้และไม่ใช่เพียงแค่ Black Camera Man หรือว่า Plunger Man เท่านั้นนะครับอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเนี่ยคิดว่าเขานั้นอาจจะกลับมาเช่นเดียวกันก็คือตัวละครที่เพิ่งจะหายไปอย่าง Titan Cameraman นั่นเองโดยสายฟ้าที่ปรากฏให้เราเห็นในฉากต่างๆของ episode ที่ เจ็ดสิบหก นั้นนะครับอาจจะถูกเชื่อมโยงกับค้อนที่ Titan Cameraman เนี่ยถืออยู่หรือว่าใช้ก็เป็นได้แน่นอนครับว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความเกี่ยวข้องระหว่างค้อนและสายฟ้ามากนักแต่พอดีว่าผมเนี่ยได้ไปดู The Avenger นะครับซึ่งใน The Avenger เนี่ยมันก็มีตัวละครอย่างทอเทพเจ้าสายฟ้านะครับซึ่งค้อนของเขาเนี่ยมักจะปรากฏมาพร้อมกับสายฟ้าและด้วยความที่คุณบูมนั้นไม่ว่าจะสร้างผลงานอะไรก็แล้วแต่นะครับมักจะอิงจากหนังสือหนังหรือว่าเกมหรือว่านิยายนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่สายฟ้าเหล่านี้เนี่ยน่าจะหมายถึงการกลับมาของ Titan Cameraman ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ผมกาวขึ้นมาเองแต่ยังไงซะนะครับผมก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นนะครับผมก็ขออนุญาตเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันสำหรับประเด็นนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าสายฟ้าเหล่านั้นเนี่ยถูกใส่เข้ามาให้มันดูเท่เฉยๆหรือมันจะบ่งบอกอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของตัวละครอะไรก็แล้วแต่อยากให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นของเพื่อนๆลงที่ใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ฝากกดไลค์และเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์จากช่อง BosChoo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบทวิเคราะห์การกลับมาของ Titan Cameraman และ Plunger Man รวมถึงผม BosChoo นะครับจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ